ทดสอบอ่างบดยานะครับตัว ยี่สิบสี่ นิ้วที่จะส่งถึงคุณกิริยาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เครื่องไปถึงแล้วอย่าเพิ่งใช้งานนะครับต้องอัดจระบีก่อนนะครับอันนี้ทะเลาะกันเลยนะครับต้องอัดจระบีก่อนที่อัดจระบีมีหนึ่งที่ สองที่ ดูตามผมนะครับ สองที่แล้วนะ สามที่สี่ที่เดี๋ยวผมให้เขาใส่หัวให้สี่ที่ห้าที่ แล้วก็หกที่หกที่คืออยู่ข้างบนนะครับอันนี้ต้องต้องใส่ทั้งหมดให้ครบ หกที่ต้องอัดจระบีก่อนใช้งานอันนี้ทะเลาะกันเลยนะครับถ้าไม่ได้อัดจระบีห้ามใช้งานเด็ดขาดนะครับสำหรับมอเตอร์เป็นมอเตอร์โอเว่น หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ อ่าตอนนี้ เครื่องพร้อมมีฝาใส่นะครับ มีฝาครอบให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมครอบฝาให้นะครับเราจะได้ลองเครื่องกัน อ่า โอเค ลองเครื่องครับเสียบมอเตอร์เลยครับ อ่ามอเตอร์เดินแบบนี้นะครับปกตินะครับเวลาปิดมีฝาปิดนะครับ เวลาใส่ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับค่อยๆเติม เติมไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ อ่าพวกสายพานพวกอะไรวิ่งปกตินะครับ ครับ ปกตินะครับ โอเคครับผม จำเบอร์สายพานเลยนะครับร่อง B เบอร์หกสิบแปดนะครับ อ่าฝั่งนี้ ร่อง B เบอร์สามสิบหกนะครับ อันนี้อันนี้หาหาไอ้ จุ๊บ อัจจระบีมาใส่ด้วย ครับ อ่าโอเคนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามผมนะครับ